Coway ประเทศไทยนะครับได้ดำเนินธุรกิจนะครับที่มีความมั่นคงในเรื่องของการสร้างความแตกต่างในเรื่องของการบริการนะครับซึ่ง Coway ได้ชูจุดเด่นในเรื่องของการ service หรือการบริการเป็นสำคัญ หัวใจของธุรกิจของ Coway นะครับนั่นหมายถึงการเน้นเรื่องการดูแลลูกค้าหลังการขายนะครับและก็บริการก่อนการร้องขอนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งของธุรกิจเรานะครับ น้องๆโคดี้เนี่ยจะทำหน้าที่ในการเข้าบริการดูแล ทุกๆสองเดือนและมีการ เปลี่ยนฟิลเตอร์นะครับการใช้งานทุกๆสี่เดือนนะครับตลอดสัญญาบริการซึ่งอันนี้ถือว่า Coway ได้ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่นะครับ บริษัทแม่ที่ประเทศเกาหลีนะครับเรามีลูกค้าในกลุ่มที่ ใช้บริการกับ Coway นะครับมากกว่าหกล้านรายและที่ประเทศมาเลเซียมากกว่าสองล้านรายรวมแล้วนะครับไม่ต่ำกว่าแปดล้านรายในสองประเทศในขณะเดียวกันนะครับ Coway ประเทศไทยก็ได้นำแนวทางการดำเนินธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในประเทศเกาหลีมาใช้ในประเทศไทยอย่างเต็มรูปแบบ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ถือว่าเป็นปีทองของการดำเนินธุรกิจเนื่องจาก Coway ได้มีโอกาสเปิดระบบการทำธุรกิจรูปแบบใหม่ เป็นทั้งระบบออฟไลน์และเป็นระบบออนไลน์และแน่นอนครับระบบออนไลน์ถือว่าเป็นช่องทางใหม่ที่มาแรงมากๆในการดำเนินธุรกิจจะทำให้คนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสเข้ามาเป็นครอบครัวของเราแล้วก็ร่วมกันสร้างฝันในการที่จะทำให้ Coway ไทยแลนด์ประสบความสำเร็จในการที่จะมีหนึ่งล้านบัญชีลูกค้าในอีกห้าปีข้างหน้านะครับ การดำเนินธุรกิจกับ Coway ในประเทศไทยเพียงท่านมีหัวใจและมีความพร้อมในการดำเนินธุรกิจท่านไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านสามารถเข้ามาร่วมกับธุรกิจกับเรานะครับในขณะนี้กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยนะครับถือว่ามีความพร้อมสูงมากเราจะดูแลแบบเรียลไทม์นะครับสามารถเข้ามาศึกษาแนวทางการดำเนินธุรกิจพร้อมทั้งบริษัทเองมีคู่มือมีองค์ประกอบมีพี่เลี้ยงในการที่จะทำให้ท่านเกิดความเชี่ยวชาญในเรื่องน้ำและอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพครับแน่นอนครับ ปัจจัยเรื่องความรู้และความต้องการเป็นสิ่งสำคัญแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผลตอบแทนและรายได้ที่มากพอในการที่จะทำให้เราสามารถอยู่ในธุรกิจและเป็นงานเป็นอาชีพได้นะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าพลังของคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาในการดำเนินธุรกิจกับ Coway จะเป็นพลังแห่งความสำเร็จและท่านคือส่วนหนึ่งในการที่จะมาเติมเต็มครับ